สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้มาทานส้มเขียวหวานอร่อยอร่อยกันครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ